สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเปิดคลิปกับพี่เอเลยนะเนี่ยไม่รู้จะเป็นผู้ว่ากทมคนต่อไปหรือเปล่านะคะวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะว่าไหนๆรัฐบาลเขาก็บอกว่า แนะนำให้ใช้มะม่วงหรือมะขามเปียกแทนมะนาวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองไปตลาดกันดูนะคะมะม่วงกับมะนาวที่ตลาดวันนี้กันนะวันนี้วันที่8มีนาคมนะคะคือเขาเพิ่งให้คำแนะนำเมื่อวานเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ก็เจอร้านผลไม้ร้านแรกแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่มีมะม่วงเปรี้ยวนะ มีแต่มะม่วงมันเดี๋ยวไปต่อนะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่ตลาดนี้ก็ขายมะนาวใบละ5บาทกันนะคะ ลูกหนึ่งนะ ลูกก็คือกลางๆค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเดินดูต่อนะ เจอมะม่วงแล้วนะคะ ร้านมะม่วง กิโลละ20บาท แต่คือถ้าสุกขนาดนี้ต้องไปเบอร์ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วนะคะ ขอผ่านก่อนนะ อุ๊ยมะม่วงเจออีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นแก้วขมิ้นนะ คือมันจะเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ มันไม่ได้นะ
มะนาวเท่าไหร่คะพี่
ลูกละ5จ้ะมะนาวแป้น
หนูโอนได้ไหมคะ
ได้
ก็คิดว่ามะนาวทางตลาดนี้น่าจะลูกละ5บาทหมดเลยนะคะ แต่คือใบกระท่อมเยอะมากเลยนะ เราเจอประมาณร้านที่4ที่5แล้วนะคะ เจอมะม่วงเปรี้ยวน้ำดอกไม้ที่ต้องการแล้วค่ะ
เปรี้ยวอยู่นะคะ
เปรี้ยวครับเปรี้ยวน้ำดอกไม้เปรี้ยวครับ
โอเคค่ะกี่ลูกถึงจะได้โลนึงคะพี่
ประมาณ2 ลูกโล3 ลูกก็โลกว่า8 ขีด28 บาท
โอเคค่ะโอนนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ได้มะม่วงมาแล้วนะทุกคนไม่ได้ดูมะขามเปียกนะเพราะว่าร้อนไม่ไหวแล้วนะคะเพราะอากาศมันร้อนเนาะมะม่วงเปรี้ยวก็คือถูกเหนี่ยวนำให้สุกไปหมดเลยนะคะ ก็นั่นแหละเนาะมีแค่ร้านเดียวเองอ่ะไม่งั้นจะเป็นมะม่วงเบานะคะที่ราคาแบบเวอร์วังไปเลยนะเจอพี่เอกแล้วนะคะที่เราเห็นอย่างหนึ่งนะก็คือ ปริมาณของใบกระท่อมนะคะ คนขายใบกระท่อมเยอะมากเลยนะคะคือเอาคุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยคืออะไรถ้าปล่อยนักเรียนมาเดินตลาดนะคะอาจจะต้องนึกว่าเป็นกระท่อมแน่ๆเลยนะ <laughs> ก็เซลเล่นนะคะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่ามะม่วงลูกหนึ่งนะ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ประมาณ 436 กรัมนะ ตามนี้เลย พ่อค้าเป๊ะเวอร์มากเลยนะคะ เขาบอกว่า2ลูกโลเนาะ คือแบบว่าใกล้เคียงมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปอกมะม่วงกันนะ เราก็จะเอาเปลือกกับเม็ดออกนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อแบบนี้เลย เนี่ยแทะจนเตียนเลยนะคะ แล้วตอนที่หั่นออกมาเนี่ยเนาะ ถ้าเป็นมะม่วงเพื่อนๆก็ที่ปอกมะม่วงบ่อยๆก็จะรู้เนาะ มันจะมีความเป็นแบบแป้งๆติดที่มีดนะคะ เราคิดว่าส่วนนี้แหละมันจะทำให้มันต่างจากมะนาวมากเลยนะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบ เป็นแป้งๆเนาะค่ะ แล้วก็เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงนะ มะม่วงก็คือไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วนะคะ เพราะว่ามันออกเหลืองแล้วนิดๆเนาะ แต่ก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นตอนเราไปจ่ายตลาดก็จะเห็นว่าเราพยายามเลือกร้านที่มันดูเปรี้ยวที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อมะม่วงเฉพาะตัวเนื้อนะคะ มาผ่านเครื่องสกัดเย็นนะ แยกกากนะคะ แล้วก็จะเอาแต่น้ำไปใช้ในการทำอาหารนะคะ ซึ่งดูเนื้อนะคะ อย่างที่บอกนะ มันค่อนข้างสุกไปนิดนึงแล้วนะคะ แต่นี่ก็คือดิบที่สุดเท่าที่จะหาได้ในตลาดแล้วนะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ก็สกัดได้น้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะว่าได้ทั้งหมด 1 ลูกได้น้ำมะม่วงกี่กรัมนะคะ ก็เดี๋ยวมาชั่งกันเลยนะคะ เราจะลบน้ำหนักของตัวเหยือกแล้วนะ ก็จะคิดเป็นแค่น้ำหนักของน้ำเฉยๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองเทดูนะ ได้ทั้งหมด โอ้โห เหมือนพระเจ้าสร้างเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 200 กรัมนะ ก็เท่ากับว่าน้ำมะม่วง 200 กรัมนะคะ เป็นเงินประมาณ 28 หาร 2 ก็คือ 14 บาทนะ ก็นี้เป็นมะนาวที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ซื้อที่ตลาดมานะ ก็คือลูกมันจะที่ตลาดมันจะกึ่งกลางระหว่างลูกเล็กกับลูกใหญ่นะ เราก็เลยตัดลูกใหญ่ออกให้ประมาณเทียบเท่ากับลูกละ 5 บาทที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวจะเอามาชั่งดูนะ ก็เศษ3ส่วน4ของมะนาวลูกใหญ่เมื่อกี้นะคะ เราไปหั่นมาเรียบร้อยแล้ว จะลองบีบดูนะว่า 1 ลูกได้น้ำเท่าไหร่นะคะ ก็บีบจนสุดชีวิตแล้วนะทุกคนก็ได้มะนาว 1 ลูกนะคะ ประมาณ 33 กรัมนะ ก็เท่ากับว่า 5 บาทนะคะ เราจะได้ความเปรี้ยวออกมาอยู่ที่ 33 กรัมโดยประมาณนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เรียกว่าไม่มีมะนาวก็คือตายเลยนะคะ ก็คือเมนูยำนะ ดูซิว่ามันจะทดแทนกันได้หรือเปล่า ส่วนผสมก็มีเท่าที่เห็นนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ มะเขือเทศ แครอท หัวหอม ขึ้นช่าย พริก น้ำปลา แล้วก็น้ำมะม่วงที่เขาบอกกันว่าใช้แทนมะนาวได้นะคะ เริ่มจากเดี๋ยวเราเอาน้ำมะม่วงนะมาละลายกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูเพิ่มความเผ็ดนิดนึงเนาะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นหมูยอแล้วก็หมูสับนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นธรรมดาธรรมดาเลยนะ ตามด้วยผักต่างๆลงไปนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะ พอถึงขั้นตอนนี้มันก็คือ ได้รสชาติยำแล้วใช่ไหมคะ คือเกือบจะเสร็จแล้วแหละ เหลือแต่ใส่ขึ้นช่ายเนาะ เราก็ลองชิมดูนิดนึงก่อนนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันขาดเปรี้ยวไปอีกเยอะมากเลยนะคะ ทั้งๆที่เราใส่สัดส่วนเท่ากับมะนาวที่เราเคยใส่เลยนะ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำมะม่วงไปอีกนะคะ เดี๋ยวลองเพิ่มไปอีกสักช้อนหนึ่งนะ 2ช้อนเลยดีกว่านะคะ โอเค สภาพก็คือว่าถ้ามีถั่วงอกนี้อาจจะเกิดการสับสนได้นะคะ ว่ายำหรือก๋วยเตี๋ยวนะ ตอนนี้น้ำนองมากเลยนะคะ ชิมอีกทีนึงนะ มันก็ยังไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างนะ โอเค บอกตามตรงว่าไม่รู้จะแก้ด้วยอะไรดีนะคะ เดี๋ยวใส่จานเลยแล้วกันเนาะ โอเค ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำนองมาก เดี๋ยวใส่ขึ้นช่ายนะ อาจจะช่วยได้นะคะ พอมันมีกลิ่นขึ้นช่ายมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ แล้วก็ได้มาแล้วนะทุกคน ยำวุ้นเส้นแบบยำด้วยน้ำมะม่วงนะคะ แล้วก็น้ำมะม่วงที่เหลือที่เราสกัดไว้นะ เราก็จะเอาไปทำเป็นมะม่วงน้ำผึ้งโซดานะคะ แทนมะนาวน้ำผึ้งโซดานะ ดูว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ
ท่าดานได้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือยำทำมาจากน้ำมะม่วงนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นนะ ใส่หมูยอกับหมูสับนะคะ ธรรมดาธรรมดาเลยนะ คือถ้ามะม่วงมันทำให้อันนี้อร่อยเหมือนมะนาวได้ก็คือผ่านนะคะ นี่นะ น้ำมะม่วงน้ำผึ้งโซดานะคะ ก็คือทำมาทดแทนน้ำผึ้งมะนาวโซดานะ เดี๋ยวดูว่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน เราจะชิม เราคิดว่ามันน่าจะมีปัญหานะ ก็คือเนื้อสัตว์กับมะม่วงนะคะ มันจะไหวไหม เพราะว่ามันก็โอเคนะ ใช้คำว่าเกือบอร่อยแล้วกันเนาะ มันไม่เปรี้ยวแบบปี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ น้ำเป็นไงบ้าง ยอมรับด้วยความสัตย์จริงนะคะ น้ำอร่อยนะ เราว่าทำขายได้เลยนะคะ ลองกินด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ ขอ confirm เลยว่ามันแทนกันไม่ได้นะ มะม่วงนะคะ คือถ้าจะต้มยำแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปในสัดส่วนที่มากหน่อยแทนมะนาวนะ เราก็มองว่ามันก็ได้แหละ ถ้าแบบว่าคุณทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบเป็นคนที่ขายของเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทำยังไงอะคะ จะ <laughs> เอาอะไรมาใส่แทนมะนาวอะคะ หรือว่าคือแต่ละร้านเนี่ยเขาก็มีการคิดค้นสูตรของเขาต่างๆมากมาย การใส่สัดส่วนเท่านั้นเท่านี้เนี่ย มันเป็นสูตร มันเป็นความอร่อยของเขา คือเขาจะต้องมายอมเสียลูกค้าหรือเปล่าอะคะ เวลาที่เราแบบเปลี่ยนสูตรหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะวัตถุดิบบางอย่างมันแพงอย่างเงี้ย เราว่ามีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนน่ะที่ยอมขาดทุนอยู่เนาะ หรือว่าได้กำไรลดลงนะคะ เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบหลายอย่างมันแพงขึ้นนะ เพราะว่าอยากจะรักษาลูกค้าไว้นะ เพราะเราก็มองว่าช่วงนี้คนไม่ได้มีกำลังในการจ่าย กำลังในการซื้อเยอะมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ทุกคนก็คือประหยัดเนาะ เราก็มองว่ามันแทนไม่ได้ทุกคน คือ
ส่วนหนึ่งนะเรามองว่าถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์อะก็คือคนเราเนี่ยมีสมองส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า limbic system ใช่ไหมคะ เวลาเราได้กลิ่นได้รสชาติเดิมๆคุ้นๆที่เราเคยกินนะอย่างยำมันก็ต้องมีกลิ่นมะนาวขึ้นมาเนาะกลิ่นต้มยำก็ต้องมีมะนาวขึ้นมาเนาะซึ่งถ้ามันขาดตรงนี้ไปอ่ะมันก็ทำให้มันไม่ลิงก์ไปสู่ประสบการณ์เดิมนะมันก็ถ้าคนไม่เคยกินอ่ะอาจจะอร่อยแหละมันก็ก็ดีแต่เปรี้ยวดีมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานก็แปลกๆดีอร่อยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่มีกลิ่นที่เราเคยชินที่เราคุ้นเคยซึ่งมันคือมะนาวอ่ะทุกคนมันไม่ได้อะนะก็ยังไงนะคะใครมีความเห็นยังไงบ้างก็แชร์กันได้นะใครไม่ชอบก็บอกได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่ง dislike นะก็คอมเมนต์บอกกันบ้างก็ได้นะคะก็มองว่าเราเข้าใจนะวัตถุดิบที่มันมีวัฏจักรในการขึ้นราคาต่างๆเช่นหน้าแล้งราคามันสูงขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองว่าเราก็สงสารเกษตรกรนะคือไม่ว่าคุณจะขายถูกหรือขายแพงอ่ะมันไม่ได้ไปตกถึงเกษตรกรจริงๆอะค่ะอย่างบ้านเราค่ะบ้านเราก็ปลูกผักขายนะมันก็เราก็จะเห็นเลยว่าคือกำไรมันไม่เยอะเลยนะคะแบบว่าต้นทุนการผลิตก็สูงนะกำไรก็ได้น้อยนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะไปตกที่พ่อค้าคนกลางหรือว่าผักเนี่ยมันผักผลไม้นะคะมันมีเปอร์เซ็นต์ในการเน่าเสียสูงมากนะอันนั้นก็คือหนึ่งในต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีปัจจัยที่ควบคุมได้ยากหลายอย่างนะเราก็อยากจะให้หน่วยงานที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะเขาสามารถมีการจัดการตรงนี้ได้อะว่าของบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้อะ ถ้าเราสามารถควบคุมให้ราคามันไม่ขึ้นไปมากเกินไปใน ช่วงเวลาที่คนกำลังหาเงินได้น้อยลงหรือหาเงินได้เท่าเดิมหรือบางคนไม่มีรายได้แล้วแต่สินค้าแบบว่าการใช้การกินแต่ละวันมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะสมมุติว่า เราทำงานร้านสะดวกซื้อชั่วโมงละ40บาทเป็นพาร์ทไทม์แบบเนี้ยอยากจะกินส้มตำแซ่บๆสักหน่อยมาตำกินเองอย่างนี้นะคะ40บาทคิดดูเป็นค่ามะนาว2ลูกไปแล้ว10บาทคือ15นาทีอ่ะต้องทำเพื่อแลกกับมะนาว2ลูกอ่ะคิดว่าดูว่ามันแบบเรามองว่ามันค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรนะ ก็ยังไงต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ นะ ใครที่ขายของนะคะเราเชื่อเลยว่าแบบว่าโอ้โหช่วงนี้มันทำกำไรยากมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย